อ่าเริ่มครับ เช็ดตัว เช็ดตัวต้องใช้อะไรครับ ใช้ ใช้อะไร
ตา
เช็ดตัว เขาเรียกว่าอะไร ผ้าเช็ดตัว เอาให้ตรงจุดตรงนี้เลยครับ
เรา เรา
โอเค อืม ต่อไปแปรงฟัน
เยี่ยม
แปรงฟันครับ แปรงฟันต้องใช้อะไร แปรงฟันต้องใช้อะไรครับ
แค่เพลง
อ่า ใช้ยาสีฟันกับแปรงสีฟันใช่ไหม
ใช่
อ่า ไปเลย
กระโดดเลย
อืม
ยังไม่ต้องอันนี้เราถึงตู้ตูดเลย
ครับ อ่ะเหรอ อ่า ตามใจครับ เอาหวีผมครับ หวีผมต้อง ต้องเจอไหน
จริงๆ
อ่า อยากหวีผมต้องใช้อะไร
ใช้อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวขม
หวี
เอาใช้มา จะไป
อ่า แล้วล้างหน้าครับ ล้างหน้าต้องใช้อะไร ล้างหน้าใช้อะไร
จมูก
อ่า สบู่ อืม โอเค
อืม
เลย เอาที่ป้องเห็นเลยครับ
ไหน
อะไรอีกหน้าที่ยังไม่เชื่อมโยงกัน
มันสุกเปล่าสุกนะ
ถูกครับ ถูกครับ
ของวัว
อ่ะ วัว
วัวอยู่ที่ไหน
วัวตัวเล็กอยู่ไหน ไปหาวัวตัวเล็กเลย
โอ้นี่
อืมไป
เราไม่ถูกเลย
เออ ถูก
วัวต้องวิ่งวิ่งนะเห็น อะไร
ใช่ ต่อไปใครอีก ใครอีก ใครยังไม่เชื่อมโยงอีก สิงโตไหม สิงโต
อันนี้
ใช่ สิงโตไปหาสิงโตตัวเล็ก ไปเลย เดี๋ยวดิ เอาดีๆ เอาให้ตรงดิ
ตรง
นี่ไง จุดอยู่นี่ ให้ตรงจุด อ่า ถูกต้อง แล้วใครอีก
เดี๋ยวใคร
เหลือใครที่ยังไม่เชื่อม
เหลือช้าง
อ่า ใช่ โอ้
ไหน
อ่ะ ช้างตัวเล็กอยู่ไหน
ตัวนี้
อ่า ถูกต้อง เก่งมากครับ นักเรียน ตบมือให้ตัวเองหน่อย
แต่พูดเจ๋มาก